สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับช่องของตาตั้มกับวายโยเหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทดสอบกันนะครับทุกคนว่าสิ่งที่วายโยจะทานนะครับมันมีผลดีและมีความแตกต่างกับผิววายโยยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวที่วายโยจะทานนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยสำหรับตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Miss A Curry Peace นะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับคือตัวที่วายโยจะมาทานให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเราได้มาทั้งหมดสี่กล่องเลยนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะนี่หนึ่งกล่องก็จะมีสิบซองเลยนะครับวายโยก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนเห็นเลยนะครับสำหรับหนึ่งอาทิตย์จะสามารถช่วยอะไรในเรื่องของผิวเราได้บ้างนะครับนี่แต่ว่าวายโยไปแอบดูรีวิวมานะครับทุกคนคือรีวิวเยอะมากทุกคนตัวนี้นะบอกเลยว่ารีวิวเยอะมากแน่นมากทุกคน คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่คือแบบสุดปังกันทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนวายโยก็เลยจะมาลองนะครับภายในหนึ่งเดือนนี้ก็คือผิววายโยจะมีความแตกต่างตั้งแต่กล่องแรกยันกล่องที่สี่ความแตกต่างจะมากน้อยและเห็นชัดยังไงนะครับทุกคนนี่เลยเราก็จะมาลองทานสำหรับวันนี้นะครับทุกคนบอกได้เลยว่าวายโยแอบทานมาก่อนแล้วครับอ่านี่เลยกล่องนี้นะครับมีสิบซองนะครับก็คือวายโยทานไปแล้วนะครับสำหรับกล่องนี้ก็เหลือแค่สองซองนะครับนี่เลยซองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน สำหรับกล่องนี้นะครับทุกคนบอกได้เลยนะครับว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยตัวนี้นะครับมีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย.วันผลิตวันหมดอายุนะครับหรือว่าส่วนผสมหรือส่วนประกอบต่างๆนะครับทุกคนนี่เลยมีเยอะมากนะครับนี่กล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้วายโยก็จะมาทานให้ทุกคนดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับและมีกลิ่นเป็นแบบไหนนะครับจะบอกได้เลยว่าวายโยทานมาแล้วนะครับทุกคนวายโยรู้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงและกลิ่นเป็นยังไงนะครับแต่ว่าวายโยก็อยากทานให้ทุกคนได้ดูนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้มั่นใจนะครับว่ามันปลอดภัยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาทานกันเลยนะครับ สำหรับวิธีทานของวายโยนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าทานง่ายมากเลยนะครับก็คือวายโยจะทานวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นผลแบบชัดเจนและเห็นผลเร็วขึ้นนะครับสามารถทานได้วันละสองซองเลยนะครับทุกคนนี่เลยสีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เลย ตัวนี้นะครับวายโยก็จะชงกับน้ำนะครับหนึ่งซองนะครับต่อน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าทานง่ายมากรสชาติอร่อยกลิ่นหอมมากนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าชอบนะครับชอบมากๆเลยแล้วก็บอกได้เลยนะครับทุกคนว่าทานง่ายมากไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับเอาละครับทุกคนครับหลังจากที่เราทานเสร็จนะครับวายโยบอกได้เลยว่ารสชาติอร่อยมากทุกคนหอมหวานนะครับและที่สำคัญคือไม่คาวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนบอกได้เลยว่าวายโยนะครับทานได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับทุกคนวายโยก็จะให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์สำหรับตัวนี้เลยนะครับว่าตัวนี้จะมีผลลัพธ์ยังไงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับนี่เลยทุกคนเห็นปะ โอ้โห ทุกคนวายโยรู้สึกได้เลยนะครับว่าผิววายโยอะลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันสว่างขึ้นนิดๆนะครับ ทุกคนนี่เลยสำหรับตัวนี้นะครับ ทุกคนวายโยทานแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่เลยขนาดหนึ่งอาทิตย์นะครับ ทุกคนก็คือเห็นผลได้ชัดขนาดนี้เลยนะครับ นี่เลยสำหรับหนึ่งอาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนวายโยก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในแต่ละอาทิตย์เลยนะครับ ว่าตัวนี้จะมีผลลัพธ์ดียังไงต่อผิวเราบ้างนะครับ ทุกคนแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ ทุกคนที่วายโยจะไม่บอกไม่ได้ก็คือส่วนผสมนะครับ ทุกคนบอกกันเลยว่าส่วนผสมเยอะมากทุกคนนี่เลยข้างกล่องนี้ก็คือแบบเรียงยาวมาเลยนะครับ ทุกคนส่วนผสมคือเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ ทุกคนจากปลาเลยนะครับ แล้วก็มีผงพีชนะครับ แล้วก็สารสกัดจาก acerola cherry นะครับ ทุกคนนี่คือแบบ สารสกัดเยอะมากแค่สามตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าปังมากเลยนะครับทุกคนส่วนผสมเยอะมากจริงนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับทุกคนว่าอยากทานตามวายโยนะครับว่าอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับทุกคนเดี๋ยววายโยจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับอาทิตย์แรกนะครับทุกคนวายโยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่เลยสำหรับสามกล่องนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทยอยทานกันนะครับทุกคนแล้วจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่าหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์นะครับทุกคนจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับทุกคนรอติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย